ก็สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ หลังจากที่ชนะนอกซาโตะนะครับ ก็เจ้าตัวนะครับก็บอกนะครับอยากเจอใครก็ได้นะครับที่เก่งๆทั่วโลกนะครับ พร้อมที่จะเจอนะครับชั่วโมงนี้วอนผู้จัดนะครับก็จัดของแข็งๆของจริงมาให้เจอหน่อยนะครับ ชั่วโมงนี้พร้อมนะครับ พร้อมเจอนะครับ แฟนมวยอยากให้เขาเจอกับใคร เขาก็พร้อมนะครับในวัย สี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าชั่วโมงนี้บัวขาวไม่หวั่นนะครับ แต่โปรแกรมนี่เขามีเลยนะครับ ปีหน้านะครับ น่าจะเดือนมีนานะครับ ก็จะเจอกับเพื่อนรักของเขานะครับ แสนชัย พี เค แสนชัย มวยไทยยิมนะครับ แต่หลังจากที่บัวขาวประกาศนะครับ บอกว่าชั่วโมงนี้เจอใครก็ได้นะครับ ขอแบบเก่งๆนะครับ ผ่านมาสักวันสองวันนะครับ ก็มีอดีตนักมวยไทยชื่อดังนะครับ นั่นก็คือเข้มศิษย์สองพี่น้องหรือเข้มสอเพลินจิตนะครับ ก็มาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ อยากชกมวยอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ อยากเจอตัวท็อปๆของเมืองไทย อยากสร้างสีสันแบบมีเดิมพันนะครับ โอ้โห อันนี้นี่ก็ถือว่า ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะอยากจะเจอบัวขาวหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คู่นี้นะครับในอดีตนะครับ ก็ถือว่าเคยมีคนประกบนะครับ แหมก็เป็น ไฟในฝันนะครับ เข้มศิษย์สองพี่น้องนะครับ ท้าบัวขาวนะครับ เปิดศึกซุปเปอร์ไฟท์หวังบูมวงการมวยนะครับ อันนี้ก็เมื่อหลายปีนะครับ คู่นี้เคยมีกระแสอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ชกกันนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าคราวนี้นี่เข้มมาโพสต์แบบนี้นี่ อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมุตินะครับ อันนี้นี่ความคิดผมนะครับ ถ้ามีคนจัดนะครับ เอาเข้มมาเจอกับบัวขาวนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดมวยไทยทั้งคู่นะครับ มาเจอกัน อันนี้ก็น่าดูนะครับ อันนี้ก็บอกเลยเลยนะครับว่า ก็เรตติ้งนี่ก็ไม่แพ้คู่อื่นเลยนะครับ บัวขาวก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เข้มก็สุดยอดของมวยไทยเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คู่นี้จะได้เจอกันหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ส่วนที่ผมมาวิพากษ์วิจารณ์นี่ก็ถือว่าเป็นในความคิดในมุมมองนะครับ ว่าถ้าออกมาโพสต์แบบนี้นี่อนาคต ทั้งคู่ก็อยากจะเจอคนเก่งๆนะครับ อาจจะมีโปรโมเตอร์จัดทั้งคู่ก็เป็นได้นะครับ แต่เป็นในอนาคตนะครับ ที่แน่ๆบัวขาวมีโปรแกรมเจอกับแสนชัย พี เค แสนชัยนะครับ โคตรมวยสารคามอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการชกจริงนะครับ ไม่ใช่ชกโชว์นะครับ ชกจริงเจ็บจริงนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดมวยไทยอีกหนึ่งคู่นะครับ แสนชัยบัวขาว ใครจะคิดนะครับว่าคู่นี้จะได้มาเจอกันนะครับ ส่วนจะเจอกันในวันไหน อันนี้ก็รอติดตามนะครับ ส่วนเส้นทางของเข้ม ศิษย์สองพี่น้องหรือเข้มสอเพลินจิตนะครับ ก็รอดูนะครับว่ากลับมาชกไฟแรกเขาจะเจอกับใครนะครับ เขาอยากเจอกับตัวท็อปๆของประเทศไทยนะครับ และมีเดิมพันให้ อันนี้ก็รอดูนะครับว่า เขาจะเจอกับใครในไฟต์แรกและเจอกับมวยไทยเรียกว่าตัวท็อประดับซุปเปอร์สตาร์นะครับอันนี้รอติดตามนะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมีเรทราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ